ดิฉันนางสุทธิมาอินทรีย์อยู่บ้านเลขที่ 117/1 หมู่ 5 ตำบลดอนประดู่ อำเภอปากพะยูน จังหวัดพัทลุงค่ะ ก็ที่บ้านนะคะ ก็ปลูกผักทานเองแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ก็มีเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะคะ ปลูกผักก็จะมีคะน้าฟางตุ้ง ฮ่องเต้ ผักบุ้ง ที่ว่าเราใช้ทานประจำวันนะคะ คือไม่ใช่เป็นผักที่ว่าเรา ทันสมัยอะไรพวกนี้ คือผักพวกนี้จะสำหรับชาวบ้านที่ว่าทานได้ตลอด ก็จะปลูกเอาไว้ ถ้าเหลือก็ขายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า ชาวบ้านเข้ามาแล้วสนใจก็จะแนะนำ วิธีการปลูกแล้วก็ช่วยดูแล ถ้าเกิดสิ่งไหนที่ว่าเขา ต้องการความช่วยเหลือเราก็จะช่วยเหลือ เขาบางที คนที่ว่าเข้ามาแล้วอยากจะทานอะไรก็หยิบได้เลยค่ะ ที่บ้านนี้ไม่เคยหวงนะคะ ใครอยากได้อะไรแต่ ต้องน้อยๆ